จากทางไอคอนิกที่ให้เรา
TITIPO
กายดูอะไรอยู่ครับ
ดูทาโย่
โอ้ นี่กายชอบเหรอ
ใช่
โอ้ยมันดูน่าสนุกจังเลยอะ
กายยังมีเซอร์ไพรส์ให้
กายมีเซอร์ไพรส์ให้ค่ะ
ทาโย่
สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอนค่ะ
น้องเกดน้องกายค่ะ
อ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวของเล่นTITIPO นะคะอ่าโอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาช่วยกันต่อกันนะ อ่าวันนี้นะคะเราได้ของเล่นมาจากที่ไหนครับหม่าม้าค่ะ
พอโลโล
ไอคอนิกนะคะจากเกาหลีเลยค่ะ
เป็นไอคอนิกเนี่ยเป็นสถานีการ์ตูนที่เกาหลีนะคะ
ใช่
ก็จะมีตัวละครดังๆที่คนไทยรู้จักก็คือเป็นโพโลโลนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆดังมากสำหรับแบบตลาดทั่วโลกแต่เมืองไทยอ่ะมัน
โพโลโรนะคะ
ทาโย่
อาจจะยังไม่ค่อยดังแต่ว่าเชื่อว่าอีกหน่อยนะ ต้องดังแน่นอนทาโย่นี่เป็นตัวรถรถบัสเนาะ
ใช่
ใช่
สีสีอะไรคะสีน้ำเงินนะ
ใช่ค่ะ สีฟ้า
แต่นี่มันที่
เออแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นเพื่อนใหม่ของทาโย่
โป
ใช่
ชื่อ
ทิป TIPO
TITIPO
อ๋อ TITIPO นะคะซึ่งเขาก็จะมีเมืองชื่อว่าชูชูทาวนะของเล่นอันนี้ก็อาจจะเป็นการจำลองของเมืองชูชูทาวมั้งพร้อมแกะยังคะเด็กๆอ่าแกะเลยดีกว่า
ใช่ ทำแล้ว โอ
โอ้
โอ้โ
มันดูน่า
้
ห
สนใจมากเลย
เฮ้ย
โอ้นี่นี่เดี๋ยวจะ unbox ให้ดูนะคะใจเย็นนะคะ
ใจเย็นๆนะคะเบาๆเบาๆเบาๆกายค่อย
ดูดูไก่นี่ก็จะมีรางรถไฟค่ะ โอ
เรียนนิ้ว้สะพาน
มีสถานโอ้นี่มีที่บังบังคับ control ด้วยนะคะ
ๆโอ้
ก็ต้องขอขอบคุณไอคอนิกด้วยนะที่ส่งของเล่น มาให้ ทู Madames TV ด้วยนะ
ใช่แล้ว
เร็วๆนี้อาจจะมีกิจกรรมอะไรเยอะๆสนุกๆจาก
ใช่
จากทางไอคอนิกที่ให้เราร่วมสนุกกันด้วยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะอ่าทีนี้
ทิป TITIPO
มันมีเยอะมากเลยนะหม่าม้าขา
นี่ไงทิป TITIPO อยู่นี่
ดูรางสิ
เยอะไป
นี่จะต่อรอบบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย
วู
ฮะ
นั่นสิแล้วเขาก็จะมีแผ่นอันนี้ด้วยนะ
วู
อ่าอันนี้เป็นแผ่นเมืองมั้งอ่ะก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีชิ้นส่วนหลักๆก็จะมีพวกนี่แหละอุโมงค์มีอุโมงค์นะมีสะพาน
มีรา
นี่กาย
มีรางค่ะแล้วก็มีเนี่ยพวกตัวตัวละครต่างๆ
ง มี อันนี้ตัวสถานีเนาะ
นี่เดี๋ยวเราจะต่อแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะดูตามแบบอันนี้เอา
ใช่
เนาะอ่ะไป
มาค่ะขอสติกเกอร์หน่อยค่ะ
นี่อ๋อนี่เขามีคู่มืออยู่ตรงนี้
อ๋อฝากล่องนะฮะอ่ะงั้นเราเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่านะอ่ะ
นี่ไงต่อตัวสถานีได้แล้ว
ติดสติกเกอร์ก่อนไหมติดสติกเกอร์ตามสถานีก่อน
ต่อได้แล้วนี่เห็นไหม
แบ่งแผนกดีกว่าดีไหม
อันนี้กายบอกว่ากายต่อ
น้องกายเอ้ยน้องกายกับป๊าป๊าทำตัวรางส่วนมาม้ามาม้ากับน้องเกด ไปช่วยกันติดสติกเกอร์ให้สวยงามโอเคไหม
ได้เลย
อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกัน
นี่ อืมป๊าป๊าอุโมงค์อ่ะ อุโมงค์เลย
ป๊าค่ะ
ต้นไม้อยู่ไหนขอยิ้มหน่อยนะ
อยู่นี่อยู่นี่ใจเย็นๆจะติดสติกเกอร์ก่อน
เอามาวางไว้ตรงนี้ ดูด้วยกันได้
เกรซมันมีเบอร์บอกค่ะ
โหมันต้องใช้ ใช้บริเวณเยอะมากเลยเนี่ย
นี่
น้องกาย ตรงนี้ฟังก่อนฟังใจเย็นนี่นะ
เสร็จ อุ้ย
อย่าต่อมั่ว
มา
ตรงนี้คือบริเวณนี้เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจปะเนี่ยตรงนี้ เนี่ย
เหมือนเขามีปุ่มอะไรนะเรียกเลยนะเขามี on off
กายเห็นไหม เนี่ยป๊าป๊าเว้นไว้ตัว สะพานอยู่ตรงนี้
อืม
เดี๋ยวกายต่อฝั่งนี้
แล้วข้างในมีปุ่มด้วย
เหรอคะ
เอาให้เหมือนชิ้นไหนชิ้นไหนชิ้นไหนค่อยๆดูป๊าป๊าค่อยๆต่อทางนี้เข้าใจไหม
นี่ไง แต่ตอนนี้มันเหมือนยังไม่มีทาง
ขอสะพาน
อ่ะทางแยกอันนี้ตัวโค้งหนึ่งสองอันก่อน
มา
ไม่กายต้องเอาตัวโค้งสองอัน
โตโค้งอีกอัน
กาย เอาตัวโค้งมาอยู่ตรงกลาง
นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ของหนูมันต้องต่อยังไงอ่ะ ทางนี้ทาง อืม แต่ว่าเอาไปสี่อันเลย
สามสี่แล้วมันต้องกี่ข้ออ่ะมันที่กี่ข้อเองหนึ่งสองสามสี่เองตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ นับดีๆ
หรือว่าผิดอัน
ก็ไม่ได้ว่ะ
นี่ได้สะพานแล้ว
นี่ต่อได้เลย
เขาให้ติดซ้อนกันด้วยนะ
เหรอคะ
สถานีก่อสร้างเสร็จหรือยังคะ
จะเสร็จแล้วเลยจะเสร็จแล้วสถานีก่อสร้างอ่ะคน อีกกระดาษหนึ่งอ่ะ สวยไหม
โอเคเสร็จแล้วตรงนี้รอรอตัวสถานี กับอุโมงค์
อุโมงค์
ไหนฐานมาจากไหนอะ ฐานก็ตัวรถมั้ง
โอเค นี่ได้แล้ว
แล้ว ขยับ
นี่ one two three ป๊าป๊าเหลือ
สถานีเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วเหรอ
อืม
ยังไม่เสร็จสถานี
เหลืออะไรอีก นี่มีที่กั้นนี่ด้วยนะ
อืม
ใส่นี้ไป นี่ด้วยนะ ใส่ลงไปอีกทีหนึ่ง
ต้องนั่ง
โอเค เรียบร้อย
อ่าผู้โดยสารลงหน่อยค่ะขึ้นทั้งขึ้นทั้งลงอ่าโอเค
หน่อยค่ะ ขอขึ้นด้วยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะตัวใหญ่ไป
โอ้ย
ฉันขอขึ้นด้วย
อ่าไปได้ อุ้ยตกราง นี่นะตัวมันมีแบบกระจกกระจกด้วยนะเห็นปะ เห็นคนปะ
เห็นแล้ว
เห็นตั้งนานแล้ว
กายให้มันขึ้นวิ่งสะพานหน่อย
โอเค หนูไม่ได้แตะอะไร ตรงสีส้มเลย
ขึ้นสะพาน
เป็นยังไงคะเด็กๆคะ
สนุกมาก
ชอบไหมกายชอบไหม
ชอบมาก
โอ้ ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะใครรู้มั่ง
จิบจิบโป้
จีทีโป
TITIPO นะก็จะเป็นตัวอีกหนึ่งตัวละครที่กำลังจะมาแรงแน่นอนนะในปีที่จะถึงนี้ก็
ใช่แล้วค่ะ
ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณไอคอนิกด้วยนะคะที่ส่งของเล่นสนุกสนุกมาอันนี้อาจจะยังไม่มีขายที่ที่กรุงเทพมั้งที่เมืองไทยอาจจะยังไม่มี
ไอคอนิกนะคะ ใช่ เอางี้ไม่ไม่แน่ใจก็ให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครเห็น
เออเม้นบอกด้วยนะ
บอกพิกัดด้วยละกันเนาะเราจะได้ส่งต่อไปบอกอย่างบอกเพื่อน
นะ หรือใคร มีแน่ๆก็คือที่เกาหลี
ใช่แล้วค่ะ
เนาะก็สนุกดีเหมือนกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปเล่นก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหนูขอไปตรงนู้น
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย